มเกม Monster Strike อยู่ครับ ก็ ก็ช่วง ก็ช่วงนี้ก็แบบว่าไงอ่ะ ไอ ดองคลิปมานานก็เลยหาเวลามา มา มา stream เนี่ย ก็ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยกันครับ ก็ไปเริ่มเกมกันเลยครับ สำหรับใครที่มันไม่ได้ดูไอการ stream ครั้งนี้ก็ ให้ได้ดูการ stream ตอนกลางคืนก็ประมาณตั้งแต่ตอนเอ่อตีหนึ่งห้านาทีก็ ดูทางคลิปหลังจาก stream ตอนนี้ได้เลยครับ ระหว่างที่ผมดองก็ไปแอบเล่นมาบาง บ้างแล้วกัน ก็ ไอ้พวกนี้ก็ไปหามาแรงก็กลายเป็นเก้าสิบสองแล้ว แล้ว ที่ไปได้มาก็ไอ้ สากาโมโตะยามะ ตอนแรกก็เป็น แบบไอ้ แบบนี้อยู่ครับ อยู่ครับก็ แล้วพอแล้วไปมาไปมาผมก็อีโวเป็นไอตัวแบบนี้ครับ เนาะแล้วตัวต่อมาก็เป็นโอรากอน จาก จากภาคอนิเมะก็ อันนี้ไปใส่ item code มาครับ แล้วก็ หลุยที่สิบสาม แล้วก็ไอ นีดิส แล้วก็หกเราอีกหลายตัวกัน ครับ แล้วก็ ไอเดดอาร์ค แล้วก็ ไอ ซูเปอร์สแลช อะไรอีกวะ แล้วก็ไอ วันคีรีเนี่ย วันคีรีตัวเนี้ย ก็ตอนแรกผมได้ได้มาเป็นแบบนี้แล้ว ยูเป็นแบบนี้แล้วก็มายูเป็นแบบนี้อีกทีครับ แล้วก็เออะไรอีกอะ อ๋อไอ้เหี้ยนี่เนี่ย ไปได้มาเมื่อเมื่อไม่นานมาเนี้ยก็เป็นอีเวนต์คริสต์มาสอะตอนนี้ก็หมดแล้วอะ เป็นว่าเออเดี๋ยวขอดู mission ก่อนนะ เป็นว่าวันนี้ก็จะไปซัด ซัดบอสอีเวนต์เนี่ยครับ ก็เออ จะเป็นเล่นแบบ Time Attack ที่มันยังไม่ได้เล่น แต่เล่นได้ตอนนี้ฮะ อย่างเช่นไอ ไซคอบก็ยังเล่นได้แล้วต้องใช้ไอ stamina สามห้า สเต็มครับ เป็นว่าก็ไปเริ่มกันเลยฮะ เอออะไรดีวะ ไซคอบมันเป็นท่านไม้ก็เอา ไอ อักนาอักนามูดเอ็กซ์ก็กันฮะ ไปเริ่มกันเลย ถ้าไอ ถ้าไอ ถ้าผู้ชมเห็นไอตรงที่มันกระพริบกระพริบอยู่ตรงแถวๆไอมุม มุมล่างซ้ายของรูป monster อันนี้มันจะเป็นระบบ ผลผลวากูวากูหรือเรียกตามชาวบ้านก็คือเป็นผลปีศาจนะฮะ มันจะบอกเอฟเฟกต์ตรงแถวๆ status ล่างสุดฮะ ก็ ประมาณนี้ แปลว่าซัดมั่งเลย สมัยเกตตรงนี้ถ้า ผมปล่อยให้มันเต็มมันก็จะมี skill ขึ้นอะ อย่างเช่นทำแบบเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ทำ damage กับธาตุไม้ได้เยอะสุดนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็เออมันเป็น skill อะไรวะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บอะ skill ซัดธาตุมืดอันนี้มันใช้กับธาตุไม้ไม่ได้อะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูตีทีนึงนี่มึงขึ้นวาโพเลยเหรอไอสัตว์ เป็นนายไอสัตว์มันคีรีมก็มี แอนตี้วาโพ เชียชิบหาย ไม่เป็นไร อันนี้มันเป็น เป็น friend skill ของซากาโมโตะเรียวมะเวอร์ชันนี้ก็จะเป็น Spark Bullet ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ฮะ อังนามูดนี่ เป็นอะไรวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอ้โห ช่างแม่ง โอ้เจริญพร ไอ้ตรงที่มันขึ้นก็เป็นไอ้เวลาที่ใช้เมื่อกี้อะ อันนี้ไม่รู้ว่ามันวัดกันยังไงอะ โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้มันเป็น skill ของอนามูดเอกเหรอ ไอ้ที่เพิ่งรู้เนี่ย สัตว์ เฮียตัวเดียวมึงไม่ให้กูอีกเหรอ ไอ้ห่าน ไม่เป็นไร อาทีเดียวก็เหลือ อืม ไอ้สัตว์ อัดปะ เชี่ย โอ้มันก็เสือกไม่ทำนายไม่ได้สักอันนี่ ช่างแม่ง ไอ้ที่เมื่อกี้มันจะเป็น skill ของผลปีศาจที่ผมใส่ให้ไอ้เจ้าอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ ก็คือ ทำ damage กับบอส เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่ม pattern ใน stage นั้นนะ จัดปะ มันก็ขยันยิงจังเลยนะมึง เอา Spark Barrage ไปทีนึง ตอนนี้เป็นตอนนี้ไอ้ Strike Shot ของวันคีรีใช้ได้แล้วครับ แต่ว่าผมไม่ใช้ เราจนกว่าอีกหนึ่ง turn ถามว่าทำไมต้องรออีกหนึ่ง turn ก็ ถ้าใช้ตอนนี้มันก็เบาแล้วถ้ารออีกนิดนึงมันก็จะแรงขึ้น สัญญาณมันก็จะต่างจากไอ้ Strike Shot ปกติฮะ อัดปะ กูยังไม่ใช้สัตว์เดี๋ยวใช้ตอนปิด เดี๋ยว มันมี skill อะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดู เดี๋ยวขอดูแป๊บนะ Bombing อ๋อ ไอเนี่ยมันจะเป็น skill สำหรับ copy ไอ friend skill ของตัวที่มันยิงใส่อักหน้าหมูนะ ไอ้เหี้ยมึงยิงเลยยิงใส่เหี้ยอะไร เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใช้ให้ดูครับไอ้ Strike Shot ที่ว่า เดี๋ยวหาตัวอย่างแป๊บ ไอ้เหี้ยนี่แหละดีแล้ว มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก Strike Shot ธรรมดาเนี่ย ไปอีกดอก
あまねく炎の精霊。我味方に答え。
แต่ที่นี่ของจริง สำหรับ Strike Shot ของไอซากาโมโตะเรียวมาก็คือ ยิงยิงโดนพวกเดียวกันมันก็จะ ดีดพวกเดียวกันที่พวกที่โดนยิงไปด้วยฮะ คือแบบไง อย่างเช่นผมยิงใส่ไอ้วันคีรีวันคีรีก็ จะไปเด้งไปมาไปมาเหมือนกันฮะ ไอสัตว์ ตัวอย่างไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ทั้งแม่งไอ้เหี้ยนี่แรงสุดละ เย็ดได้ใส่ขอบมาตัวหนึ่ง ที่เหลือก็ต้องรอลุ้นกันจนช่วงเปิดหีบเนี่ย